ดูสดพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งหก ดูละครพรหมลิขิตตอนล่าสุดดูพรหมลิขิตย้อนหลังทุกตอน ดูสดพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งหก ดูละครพรหมลิขิตตอนล่าสุดดูพรหมลิขิตย้อนหลังทุกตอน เข้มข้นเข้าไปทุกทีแล้วสำหรับพรหมลิขิตซึ่งถ้าใครที่ได้ติดตามดูสดพรหมลิขิตในทุกๆตอนก็ต่างลุ้นว่าความรักหลายเศร้านี้จะลงเอยเช่นไรเพราะดูท่าแล้วทั้งพ่อฤทธิ์และแม่พุทธตาล ต่างก็เสน่ห์แรงไม่แพ้กันอย่างก่อนหน้านี้พ่อฤทธิ์ออกอาการหึงหวงพุทธตาล แต่คราวนี้เราจะได้เห็นพุทธตาลแสดงว่ารักและหึงพ่อฤทธิ์กันแล้วในดูสดพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งหก ความเดิมตอนที่แล้วในพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งห้า เรื่องราวความรักของพ่อฤทธิ์กับแม่พุทธตาลดูจะไม่สมหวังง่ายๆมีอุปสรรคเข้ามามากมายซะเหลือเกินทั้งจากแม่กลิ่นที่เริ่มเข้ามาวุ่นวาย และคุณหญิงผ่องที่คิดจะใช้อำนาจของพระยาโกษาธิบดีจีนจัดการคลุมถุงชนพ่อฤทธิ์กับแม่หญิงแพรจีน ความรักที่มีเป็นที่พึงใจพุทธตาลจะแก้สองปัญหานี้อย่างไร เรื่องย่อพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งหก ระหว่างทางพ่อฤทธิ์โป๊ปธนวัฒน์วัฒนพูดเจอแม่กลิ่นน้ำตาล พิจักขณาวงศารัตนสินร้องไห้อยู่เธอเลยถือโอกาสบายความในใจให้เขาฟังเรื่องที่เธอไม่ถูกชะตา พุทธตาลเบลล่ารานีแคมเปญอย่างไม่มีเหตุและผลเธอสงสัยว่าตัวเองอาจเพราะโดนมนต์ดำพ่อฤทธิ์กอดปลอบแม่กลิ่นเพิ่มรอนภัทรพลโตอุ่นมาเห็นเข้าพอดี ส่วนแม่หญิงแพรจีนน้ำฟ้าธัญพัฒน์ภัทรธีรชัยเจริญเศร้าใจที่พ่อฤทธิ์ชอบพอพุทธตาลจึงไปปรึกษา คุณหญิงผ่องมิ้งณัฐรินีกันนสูตรคุณหญิงผ่องบอกจะใช้อำนาจของพระยาโกษาธิบดีชายชาตโยดม หิรัญยทิติผู้เป็นพ่อจัดการคลุมถุงชนให้ส่วนพุทธตาลพอรู้ว่าพ่อฤทธิ์กอดปลอบแม่กลิ่นก็มีอาการงอนพ่อฤทธิ์ เธอตัดสินใจไปขอให้พ่อฤทธิ์พาไปพิษณุโลกเพื่อจับคัมภีร์กฤษณกาลีให้ได้กลับบ้านอีกครั้ง รับประกันความฟินได้แล้วกับดูสดพรหมลิขิตวันนี้แฟนๆสามารถรับชมถ่ายทอดสดพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุ หนึ่งหก ได้ทางช่อง สาม เอช ดี และแอปพลิเคชัน สาม plus ได้ในทุกๆวันจันทร์วันพุธเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูสดพรหมลิขิตน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งหก รับชมถ่ายทอดสด พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งหก รับชมถ่ายทอดสด พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งหก รับชมถ่ายทอดสด นอกจากนี้ยังสามารถรับชมพรหมลิขิตย้อนหลังทุก อี พี ได้ที่แอปพลิเคชัน สาม plus หรือสามารถกดไปที่ลิงก์ข่าวด้านล่างนี้แล้วก็เลือกรับชมได้ทุก อี พี เลยจ้า ดูสดพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งหก ช่องถ่ายทอดสดพรหมลิขิต อี พี หนึ่งหก ดูพรหมลิขิตย้อนหลังทุก อี พี